ในคลิปนี้นะครับเราเล่น Minecraft กันนะครับผมแต่ว่า Minecraft ในวันนี้นะครับคือเราจบเกมไม่ได้มีเพื่อนหลายคนไล่ล่าผมนะครับแต่วันนี้แพะภูเขานะครับเจ้าตัวแบบที่เพิ่มเข้ามาในเกมนะครับที่ความสามารถของมันก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่มันเมื่อเราฆ่ามันจะได้ของ OP มานะครับผมซึ่ง OP มันจะแบบ OP สุดเลยแต่แพะพวกนี้หาโคตรยากเลยนะครับทุกคนครับจะเป็นว่าคลิปนี้ไปดูเลยครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ได้ไหมครับผมทุกคนครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมและผมได้กดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์นะฮะว่าแพะภูเขาทุกน้องเอาไว้ไปทำอะไรกันนะครับเพราะว่าใน Minecraft เนี่ยผมแทบไม่ค่อยเห็นฟาร์มแพะภูเขาเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรสำหรับคนไหนเอาแพะภูเขาไปทำอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับไปดูกันเลยครับผมเอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft Manhunt กันอีกรอบนึงนะครับมีเข็มทิศกันหรือเปล่าทุกคน
มีนี่ไง
ครับผม
โอเคครับผมมาถ้าเกิดพร้อมกันแล้วไปเลยดีกว่าผมวิ่งก่อนแล้ว
นี่ครับ
ไป
จังหวะนี้น้อง
โยโยโย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆโอ้ Manhunt ผมลึกผมชอบเหลือเกินมินิเกมนี้แม่มันเป็นมินิเกมที่บอกเลยว่ากินทรัพยากรชีวิตมากนะฮะ
ทรัพยากรชีวิตแล้วก็ทรัพยากรเครื่องด้วย
ใช่ครับน้องๆ
ใช่ครับผม
อยากขอคนตัดด้วย
แม่งเอ้ยอัดดิแบบ
เฮ้ยคนตัดอยู่ชิวอยู่แล้วใช่ไหมคนตัด
อุ้ยอุ้ยไก่ตีไก่ตี
ไก่ที่ไหนไก่ที่ไหน
ว้าว
โยไก่โยไก่น้อยโอเคฮะ
ไอ้เหี้ย หืมไม่ทัน
อะไรน้องอะไรน้องโอ้โหแหลกอีกแล้วแหลกอีกแล้วแหลกอีกแล้วแหลกเลยเนี่ย แพะมีปะวะ
เออแพ้จะอยู่บนภูเขานะใกล้ๆหิมะหาเลย
แพะจะอยู่แค่ในว้าว โอ้พระเจ้าช่วย
อ๋อเจอแพ้เยอะ
กูว่ามันเจอแน่
จิบหายแล้ว
เจอแพะ
โอ้โหชงเฮี้ยมากเลยเข้มจัดเลยอะ
เจออะไร
กูไปไม่ถูกเลยเมื่อกี้
เจออะไร
ไอ้เหี้ย
ทำไมมันชงกายเลิกชงไหม
โอเคครับจังหวะนี้ฮะบอก
เข้ม
ไปรอ
เลยของ
เข้มปัดเลยอะ
ตบไป
ได้โคตร OP
กายไปรอตบไป
โอ้ได้ของแล้วนี่หว่า
เฮ้ยไปไปไปขึ้นเขาขึ้นเขาพวกเราขึ้นเขา
เช่นเขาอะไรพี่
เขา
เขาไม่รักเธอเขาไม่รักคุณ
อุ้ยเจ็บน้องกาย
โอ้โอเคครับตอนนี้ขอวิ่งไปก่อนดีกว่าผมจังหวะนี้ฮะ
อะไรกู
ตีนักหนาเนี่ยไอ้
เหมือนมีคนกำลังหนีตีนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีหรอกคิดไปเองเราอะ
โอ้ โหโอ้โห ขวานขวานอะขวานเดินอะไรมาแต่ไกลโอ้โห
ขวานนี้อะไรอะไรกูใช้ขวานหินบ้าเปล่า
อ๋อเหรอโอ้โหสงสัยมองผิด
ขวานหินสีเข้มไหมเนี่ย
หินอะไร
เออ sorry sorry sorry
ไอ้สัตว์
ตลกแล้ว
หินสีดำ
2,000 years later.
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วมึงเครียดกับแพ้แล้วเหรอ
ไม่พี่ผมอยู่ในแบบพื้นที่แบบสะอาดแบบโคตรโคตรเลยแบบต้นไม้สักแอกหนึ่งก็ไม่มี
มึงก็ทีพีหายกินดิ
พี่หากูดิ
อืม
เดี๋ยวเพิ่ง
แต่ที่พวกแกวิ่งกันมาคือพี่เห็น
โอเคครับ เจ้าแพะตัวน้อยโอ้โห
หลังพวกแกเว้ย
ให้แต่ของซ้ำๆมา
ก็แสดงว่าต้องอยู่ข้างหลังดิวะ
เออ
มันต้องอยู่แถวๆนี้ดิ
อะไรอ่ะ
ของ
ไอเทมเหรอ
เฮ้ยเจอแล้วรู้แล้วว่าพี่ม่อนอยู่ไหน
อยู่ไหน
ไม่บอกไม่บอก
อยู่ไหนหรอ
ไม่บอกไม่บอก
อะไรทำไมเก็บที่หันไปหันมาคืออะไร
เฮ้ย ชื่อใครอ่ะอันนั้นชื่อกายแล้วไอ้คนข้างหลังกูใครวะ
2 1 2 3 1
เนอร์ป่ะ
อ๋อนั่นกายอ๋อคิวเหรอโอเค
คิวผมคิวอยู่หน้าสุดพี่
ตืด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 
อ่ะพี่ไม่ต้องไปข้างหน้านะพี่เป็นไบโอมต้นไม้
กูว่านะ
ข้างบนนี้มันควร
เฮ้ยทุกคน นี่ไง Fortress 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 เนียนเฉย อะไรวะเนี่ย Fortress เป็น Fortress เปล่าดันเนียนเนียนอันนี้ก็ไม่เอานะครับ โอเค ไป Fortress กันดีกว่า
โอ้
มันเสียไปก็
มา
ไอเค20,000เครื่องเหรอ
ไม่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 
<laughs> เรามานั่งตีพวกนี้ก่อนดีกว่าครับตีสิ่งที่เรียกว่าเบรสก่อนสักนิดนึง
เออ ผมกลัวแบบตีนเราเจ็บไง
เปอร์เซ็นต์ drop มันสูงเกิน
รองเท้าไนกี้ยี่ห้อไนกี้
ถ้า ผมบอกเลยนะครับผมว่ารองเท้าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันออกเป็นเกมเนี่ยโคตร อะไรนะอาธรรมดาเกลือโง่ๆจริงๆเรียกว่าอะไร
อย่าเรียกว่า R เลยพี่
คอมมอนนะ
ผมให้ S ตัวเดียวพอ
มันมาเข่าหน้ากูนี่
เรียบร้อยครับน้องๆ
หายกูจะตกตายเพราะมึงเนี่ย
เอาตัวนี้อีกตัวหนึ่ง มาเลยเบสลูกรักของพ่อ เสียแล้ว
ทำอะไรกันอะ
หาแกะหาแพะ
ตรงมาทางนี้ดินี่ทางนี้ตรงมาข้างหน้านู่นน่ะ
ห้าแล้วทุกคนห้าแล้ว ไอ้นี่เกะกะเหลือเกิน ขอแบบใช้เวลาชิวๆกับการที่
พอแม่ง ไม่ให้พอแม่งเริ่มง่วงกันแล้ว
เรา
ไม่ได้ง่วงเครียดนะหาแกะไม่เจอ
ไม่คือมันจริงจังกับการหา
แพ้
แพ้กับแก่นี่สลับกันทุกรอบเลยเนี่ยโอเคครับทุกคนขอกลับโลกปกติดีกว่าฮะโอ้โหกลับมาได้ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
เอา
เมื่อกี้เน็ตดึงเมื่อกี้อยู่บนอยู่ข้างบนแล้วตกไปอีกรอบหนึ่ง
โอเค
คนอย่างเงี้ยนะ
อึ๊บ
เก็บแบบ
ลงมาเพื่อน
เก็บโอ้โหไม่มีใครแบบ
ทางนี้ฮะ
ให้เราขึ้นเรือเลยนะ ฝนตกแยะ
โอ้ยแพะ ฝนตกตลอดเลย
ทนไม่ไหวนะครับทุกคน
เดี๋ยวผมหวังว่าหลังจากที่ผมไม่ได้มาที่นี่มานานผมจะเจอแพะหรือเปล่า
แล้วตกทีตกเป็นชั่วโมง อย่าเรียกว่าตกเป็นชั่วโมงเลยตกข้ามวัน
ไปหามอน พวกเราหามอนให้เจอ
ไหนว่าแพะ ผมอุตส่าห์มาเจอไบโอมภูเขาหิมะแต่ไม่เจอแพะด้วยนะโอ้โห
มันจะเกิดยากก็ได้พี่
เมื่อกี้สาลายแตกอะเห็นไหมหรือฟ้าผ่าวะ
เฮ้ยกลับแล้วทุกคน
ก็ไปไหนอะ
ไม่ไอเอนเดอร์ผมกลับเอนเดอร์ผมกลับ
เซิร์ฟหลุดแน่
ค้างเซิร์ฟค้างนิดนึง
ค้าง
ขึ้นเขาเขา
เอนเดอร์กลับเอนเดอร์กลับครับผมเอนเดอร์กลับครับผม
ขึ้นเขานี่ว่า
ว่าตรงนี้แหละฮะ
นี่ไงเนี่ยอ้อมขวาได้นี่ไงเนี่ยกูพายเรือก็ตามมาติโอ
ทางนี้แหละฮะทางนี้แหละฮะใช่เลยใช่เลย
้ยกิจคิงเนอร์
ตรงนี้เลย
เราเจอแพะระหว่างทาง
ไม่เป็นไรไอมอนมันยังฆ่าเอนเดอร์ไม่ได้หรอก
แพะอะไรวะแกะ
โอเค
ใช่วะเอ้ยแพะดิ
ลงเลย
แพะก็ถูกแล้วก็เออเนอะ
ลงแบบเท่ๆไป
คนเนี่ย
แบบเฟี้ยวๆ
คนอย่างนี้มันมีอยู่จริงวะ
คนอย่างกิจ
เนี่ยมันพายเรือมาได้เรื่อยๆเลยเว้ยกิจให้มอนมันพายเรือมาได้ต้องพายเรือมาได้เรื่อยๆเว้ย
อืม
นั่นคือความคิดที่ผิดมากๆเลยนะ
โห ถูก
ผมน่ะไม่ได้พายเรือหรอก
ผมแค่นั่งเครื่องบินมาขอบคุณครับ
ใช่ ถูกต้องคิวเกอร์อีไลทราน่ะ
ไอพวก ไอพวกลูกคนรวยอะ
ไอ้รอก่อนสิ
คิงเนอร์บขสไหมล่ะ
ไม่มีเรือแล้ว
แค่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอทำการตามหานี่ก่อนดีกว่าครับ
พี่กิต
ฮึบ
สนับสนุนด้วย
โอเคครับตอนนี้เราถึงแล้วครับผม ผมว่าผมจะทิ้งพิกัดก่อนไปแล้วกันเนาะทุกคนเพื่อให้มันแบบว่าไม่นั่นเกินไปนะฮะ
โอ้โหเสียดีเอ็นใกล้ๆแต่ว่าอยู่ใกล้เรา
-4 5 2 3 2 5 6 1 3แล้วก็
4523อีกพัน บล็อก
โอเคไป
งวด หวยงวดนี้ออกตาม
ทางนี้
ฮึบ
นะครับผม
ทางนี้เหรอ
แต่ใครที่อยากแทงนะครับ
ก็ตรงไปทางนี้แล้วก็ตรงไปทางนู้นโอเคไปแล้ว
โอเคยิงก่อนเลยครับโชคดีปั๊มลูกธนูมาเยอะ ปั๊มลูกธนูมาเยอะ
กูว่าเราแพ้ละกูว่าเราตามไม่ทันละ
อืม อืม อืม
ตามอย่างเดียวเนี่ย
เอ้ย โอ้ยอันตรายกัน
ทำอะไรไม่ได้เลย
โห
โอเคได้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 
หาก่อนหาก่อน
ได้ได้นี่
เขาชอบขุดเป็นรูดิ่ง
ไอ้ตรงทางนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตามมาเลย
ตรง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 
โอเคตรงนี้
เจอแกะด้วยเจอแกะด้วยเอาแกะด้วยกัน
กิดไปทางเดียวกับผมว่ะฉลาดว่ะ
แกอีกแล้วเหรอ
ขอได้ป่ะยังไม่มีของ
แอะ
กินอาหารแป๊บ
เลยอ่ะ ยังไม่เคยได้
ฮึบมีอะไรบ้าง
ไอ้นั่นเลยอ่ะยังไม่เคยได้ฆ่าแกะเอาเฮียไปแล้วลาก่อน
อ้าว มีสองตัวเลยนะ
โอเค
ไอ้เมียมาล่อบอกอ่ะ
ลงครับผม landing สวยๆฮะแล้วก็
ช่างมาเถอะตอนนี้ไปหาพี่มอนกันดีกว่า
ยิง landing สวยๆแล้วก็ยิงหัวคมๆครับผม
ยิงโอ้
โอ้ยไปครับผม
นี่
เฮ้ยเจอแล้วอ่ะพี่ไอ้แบ่งกันคนละตัวไป
โคตรไกล โคตรไกลเลยอ่ะ
โอเค
นั่นแหละเดี๋ยวผมตามไป แบ่งไว้
เรือวัด สั้น
เดี๋ยว ขอหัวคมๆแล้วกันนะเพื่อน
สั้น สั้นครับ
แต่ว่าอาหาร
เราเข้าไปเลยกันดีไหมพี่
โอ้
ย้ายเนี่ย ครับที่มีหายไกล
เข้าแม่งนะ
โอเคโอเคเกือบตายเกือบตายเกือบตายเ
เฮ้ย
เฮ้ย
กือบตายทุกคนเกือบตาย
เอา
เฮ้ย
เข้าเลยแล้วกัน
ไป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 
เข้าเลยปุ๊บ
ไอ้ก่อนไปเอาอาหาร
เอ้า เซิร์ฟค้าง
โอ้ยแหลกค้าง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 
ชิปมา ชิปไว้ชิปไว้ชิปไว้คนชิปไว้ครับ
โยโย่
โอ้โหนี่เขาป่าได้พอไปแน่เลย
โอ้โห เออ ไม่เขาใช้ที่อะไรถามอยู่ เอ้ยแล้วก็เลือดเหลือครึ่งรอดแล้วสั้น
หิว หิวหิวหิว
ไปตอนนี้ไปข้าวก่อนเร็ว
โอเค
เร็ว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 
เอาตรงนี้พี่ระหว่างทางมาผมไม่เจออาหารสักตัวเลย
อึ๊บ
ก็จริงๆอ่ะค่าปลาตรงกลางทางอะที่พี่ได้มาเนี่ยเป็นปลากลาง
เฮ้ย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 มันเบียดกันไอ้ห่า
ก็ผิด
อะไรเกิดอะไรขึ้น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 
แล้วมึงจะตีทำไมเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอุ้ยติดเหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยคนเบียดกันในนี่ตีเฉยเลย
เอา ไอ้เหี้ย
มึงจะตีทำไมเล่า
มีใครมาต่อขึ้นได้ยังกันหน้า
กูปิดแม่งเลยรำคาญ ทะเลาะกันอยู่นั่นละ
โอเคครับตอนนี้ผมว่าเอ้ยมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นครับคือเมื่อกี้เซิร์ฟหลุดครับผมทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นของหายบางอย่างเราเลยเสกมาได้บางอย่างครับ
ไปขึ้นตรงมา ตรงขึ้นมา
โอ้ โย่เพื่อน
ขึ้นมา
พี่สงสารพี่เหรอขอเอาไปพี่เอาไป
ไป
โอเคสงสาร
เอาไป
ตามกูมาไก
ได้มาเอาพี่มา
นะ
เฮ้ย
มันก็
ลืมไปดีกว่าเขาจบเกมดีกว่าลืม
เฮ้ยเราก็รับมังกรดิ
ไปได้ต้องฆ่าเขาต้องฆ่าเขา
มัน ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เก็บมานี่เก็บมานี่เก็บมานี่โอเคเห็นว่ากายหลุดแล้วครับผม
ออกเซิร์ฟเข้าใหม่กัน ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ออกเซิร์ฟ
อันนี้อันนี้อันนี้ นี่ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
เฮ้ยเกินกินเกินกินเกินโอ้โห
ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก ครั้งนี้ผมต้องชนะพี่ไปพี่
คุ้มกันคุ้มกันมังกรคุ้มกัน
กูชนะกูหลายรอบแล้วกิจ หลายรอบแล้วกิจ
เอาละ
พี่จะ ตีมังกรทำไมเนี่ย
หลายรอบแล้วกิจ หลายรอบแล้วกิจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กายเห็นกูเปล่า
เฮ้ยเกินโอ้โห
อะไรพี่อะไรพี่
ของนี้คือไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เปิดไหม
ผมถือเรือไว้อย่างเดียวถ้ามังกรมันดีดผมก็
ตัวอะไรพี่
เอาเรือ
แค่เปิดเองพี่
นั่นแหละ
ไอ้เพื่อนของเอชานที่มันมี ไอ้บอล
เฮ้ย
เอ้ยไอ้บอลมันจะชนะไอ้บอลมันจะชนะแล้วตีมัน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 
ดูรอยได้ ยังไงวะ
มันจะชนะแล้วไอ้มันก็จะตายแล้วนะ
ตายยังไงพี่ผมยังไม่เห็นรากก็สักตัวเลย
อ้าว
อ่ะ
เอ้าเชี่ยเกมอะไรเนี่ยเอ้าเฮ้ย
โดนเตะกระเด็น เตะกระเด็นเลย
เนี่ยของพี่อยู่นี่พี่ทีพีมาเลยผมเจอของพี่
มึงโดนเตะ
ไม่เป็นไร โอเคทุกคนตอนนี้ผมแพ้นะครับคือ อะไรอ่ะ
อ้าว
โดนไอ้เด็กก็เตะ
ตายเลยเหรอ
มึงโดนมังกรเตะตายบอล
ฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นเลยพี่
เดี๋ยวเอาฝากทุกคนฝาก reback ฉากเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันคือเชี่ยอะไร
ตายยังไงพี่ผมยังไม่เห็นรากก็สักตัวเลย
เอ้า
ไม่ในขณะ
เมื่อกี้เราที่เห็นน่ะคือพี่บินเข้าไปหามังกรแล้วมังกร
เออ
เออ
ปุ๊บแล้วพี่ก็พุ่งชนอะไรไม่รู้ตาย
ฮะ
ไม่เออใช่คือมังกรชนมึงแล้วมึงกระเด็นไปโดนเสาตายอ่ะ
เออมันกระเด็นไปโดนอะไรสักอย่างนั่นแหละ
แล้วมึงดูเรื่องมังกรเหลือแค่เนี้ย
ตายเลย
จะตายอยู่นะนิดเดียว
เย
เอ้ยเราฆ่าทิ้งไปเลยเราฆ่าทิ้งไปเลยเราฆ่าทิ้งไปเลย
้
เออรอลงมารอลง
เออหยาม นิดหนึ่งเออ
สาร
โอเคทุกคน
ฝันไดมอนด์หน่อยดิสารฝันไดมอนด์
คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับพอแล้วไม่เล่นแล้วไอ้แพ้เฮีย
เย้จบแล้ว
เย้
เฮีย
ด้วย